ที่ลูกได้คิดดีแล้วที่ลูกได้คิดดีแล้ว พ่อกับแม่ขออนุโมทนา พ่อแม่ขออนุโมทนา ให้ลูกตั้งใจบวชให้ลูกตั้งใจบวช ให้พ่อแม่ได้เพิ่งทั้งผ้าเหลืองให้พ่อแม่ได้เพิ่งทั้งพ่อแม่ได้สั่งมาลูกขอพ่อนั่นพ่อขออุทิศให้ลูกให้ลูกตั้งใจบวชให้ลูกผู้ขาได้ตรัสรู้ตลอดกาลนานเทินเอาเป่าหัวให้มัน แต่น้ำลายพร้อม มันจังขัง ห่วยเอามาแล้วบวชได้ก็ละไม่ไง ติดยาบ้า ดื้อต่อดื้อเผาหอโรงเรียนเลย หมอนี่ บ่ย่านผู้ใด พอบวชเขามาปั๊บอาตมาก็เลยเว้านำดีๆน่ะนะเป็นจังไดล่ะลูกเป็นยังจังเผาโรงเรียนครูด่าแห้งนี่นะ ด่าบ่ด่าซื่อๆนี่ประกอบใส่ผมเลย ผมยังไงก็เผามาเลยเนี่ย ผมบอกเคยนั่นผมบ่หนีไปเลยผู้ใดเว้าใหญ่เนี่ยผมย่างใส่เลยเลย มาสิบ่มาย่างใส่หลวงพ่อบ่ มันย่างแล้วครับผมยังว่าหลวงพ่อ หลวงพ่อเว้านำดีก็บ่ย่างใส่แล้ว อยู่ไปอยู่มาพระผีบ้ามาอีกห้าองค์ไม่ใหญ่ <laughs> มีแต่สักลายนักเลงทั้งนั้น ตายแล้วเรื่องกูบาด <laughs> ได้พระดีๆกับอะไรน้องเขาเนาะอะไรแต่พระผีบ้า เน้นผีบ้า ตายแล้วเด้อบาดนี่ ก็เลยเฮ็ดจะได้หนอภาคอะไปปลุกแน่น่ะไปปลุกบิณฑบาตทำวัดน้ำเขาแน่ อ่าคนคนลงแน่ ไปทำวัดน้ำมูเหี่ยปลุกอะไรอยู่บ้านมีไฟกวนอะไรแต่อะไร หลวงพ่อบ่มาเด้อพี่สิเตะ อาตมาเลยว่าเออปล่อยวัน ซ่อมเบิ่งไปซ่อมมามันก็เลยเอิญเน้นหน่อยนี่มาลุงเด่นลุงเด่นมันนี่นะลูก ยังเหิม ซอยหลวงพ่อแน่ได้บ่ ซอยยังเหิม ซอยสอนพานั่นหาองค์นั่นเขามาใหม่พวกซุ่มนั่น ซักไล่นั่นก็มีนั่น ซอยนี้ครับซอยสอนซอยหลวงพ่อเนี่ยสอนมาได้นี่ครับเขาเตะผมนี่ครับ สอนว่าแม่นให้ลูกไปสอนไปบอกเขาดอกลูก ตีสามให้ลูกลูกตีละครั้งแล้วลูกเด้อแล้วก็มานั่งสมาธิ อย่าปาก บ่ายสามโมงก็ให้ลุงเด่นมาตีละครั้งอย่าปาก หกโมงแรงลุงเด่นตีละครั้งแล้วปั๊บก็นั่งสมาธิก่อนหมู่อย่าปาก ให้ลูกซอยหลวงพ่อแน่เฮ็ดไปเนี่ยเดี๋ยวสิบกว่าหมื่น เดี๋ยวหลวงพ่อสิหาผู้แทน พ่อได้อยู่ครับตีละครั้ง ตีสามมาปั๊บเน้นกตีบ่ายสามมาเน้นกตีเราบ่ปากเฮ็ดแต่เวียกถูก็ถูก่อนพาซุ่มที่บาได้แต่ยืนเบิ่งนะ บาดนี้นั่งสมาธิหัวบงแรกนั่งสมาธิได้เจ็ดมืออาตมาได้โอกาสก็เลยเข้าไปนั่ง เพิ่นก็เห็นอาตมาอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นลืมคือพอนะ มาก็มาห่มผ้าผูก คุณคุณเมื่อเช้าคุณไปบิณฑบาตพ่อผู้สาวบอก พ่อแล้วผู้สาวเก่าผมกับพ่อยกเขาก็ใส่บาตร อาตมาก็เลยบอกเป็นหยังกันเข้ามาในศาลา หลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่หมู่พระหมู่เณรก็นั่งอยู่นี่มันคือว่าเรื่องผู้สาวคือบ่ค้ำหัวเจ้าของว่าเจ้าของหัวโปกหรือบ่โปก เฮ้อ คือบ่หูจักเกรงใจ สิว่าเจ้าของเป็นนักเลงสมบอก ถ้าเป็นนักเลงก็อย่าปากแข่งกันทีละเอาบ่ล่ะ เอาบ่ บวชแข่งกันทีละเอาบ่ เอาบ่ มิด อยู่บ้านให้ได้พ่อแม่ยากลำบากเป็นภัยต่อสังคมแล้ว เขามาวัดก็จะมาสั่งความลำบากเลยบ่ลูกผู้ชายบ่ดิ ลูกผู้ชายเอิงสามศอกบ่ กระจอกกระนาตัวเมียดิฮะ บวชเขามายังมาสั่งความรำคาญให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกเฮ็ดบ่ได้ไปสึกเดี๋ยวนี้เอาศีลไปนุ่ง กระเทย เฮ็ดชั่วไรเฮ็ดดีบ่ได้ปึกตายแต่บ่เห็นบ่เน่นไผตีละครั้ง นี่ครับ ตีสามไผตี นี่ครับ บ่ายสามไผตี นี่ครับ อียังก็มีแต่เน่นเจ้ามือแล้วนี่ เน่นตีเจ้ามือ ที่มือแล้วครับ อียังก็มีแต่เน่นตีแล้วเน่นก็บ่ปาก พระถึงเป็นคนบ่หรือเป็นหยัง เน่นกินข้าวทั้งหยัง เน่นกินข้าวทั้งหูดังบ่ พระก็กินคือกันตัว คือขี้ไล่กูเน่นแท้เน่นก็ติดยาบ้ามาคือกันตัวเขาหอโรงเรียนมาคือกันตัวเน่นเขายังสงบได้ถ้าตายบ่ใหญ่คือเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้สึกเดี๋ยวนี้ ไปไปเดี๋ยวนี้ บ่ไปนี่อยู่ไอ้ผู้ชาย บวชเข้ามาแล้วอยากอายที่ว่ายันไทบ้านประนามได้โอกาสเท่ากับลูกเลยนะหายพอหายมาปั๊บเน่นเขาภาษาพอดีเน่นกันแล้วว่าหลวงพ่อครับผมอธิษฐานโมปากเรื่องสามเดือน สันตกบาทอีก สันตกบาทก็ให้ไปบิณฑบาตบ้านอื่นอยากเน่นแล้วก็เหตุติล่ะให้จุดประกายให้เป็นตัวอย่างหนามยอกหนามบ่ง เน่นหน่อยแล้วก็เหตุไปบิณฑบาตมือมือแรกก็ได้แต่กล้วยก็ปลาทูเข้ม ได้ยังแน่ละลูกก็เปิดเบิ่งบาทเพิ่นโอ้ยดีละลูกได้กล้วยกับปลาทูเข้มย่างจงกรมเลิศนั่งสมาธิดูๆเด้อแล้วก็สวดมงคลก่อนนอนมื้อได้ลาภโลด เน่นแล้วก็ย่างจงกรมแล้วก็สวดดีโชมึงลึงสมมาถึงมุโตปังหุสหันแล้วก็ใส่ของเราอยู่ผู้เดียวมื้ออื่นมาไปบิณฑบาตเปิดเบิ่งเพิ่นเห็นบ่ได้ได้ลาภอีหลี เบิ่งที่เราพาพาใหญ่สิตายสู่เน่นก็บ่ได้ โอ้มันคือเฮ็ดได้บ่ พระเหลียวเบิ่งพระเบิ่งไปเบิ่งมาได้สี่ห้ามื้อหลวงพ่อหลวงพ่อผมก็อธิษฐานบ่ปากคือกันแล้วครับผมก็อธิษฐานตกบาตรคือกันเอาไปเอามาพระผีบาซุ่มนั่นอธิษฐานบ่ปากคือกันไม่ใหญ่อาตมาหวางวาบเลยว่ะ วัดอาตมามิตรภาคกือก เข้าพรรษามาบิณฑบาตฉันตกบาตรบ่ฉันน้ำปนาอีกบ่ายบ่ายสี่โมงครึ่งตีละครั้งฉันน้ำปนาเหลืออยู่แค่สามองค์ นอกนั้นบ่ฉันมีแต่พระติดยาบ้าเบิดบ่ฉัน บางองค์อดข้าวบาตรนี่เฮ็ดน้ำจิตน้ำใจเจ้าของเฮ็ดชั่วมาแล้วเฮ็ดดีบ่ได้ มันเป็นใจเจ้าของอยู่บ่ กัดหัวนมแม่มาจักเทื่อแม่ เลี้ยงมามันจักปีทุกข์ทรมานจักปีอยู่ในท้องจักปี ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ได้